นี่ครับพี่ช่างบอกเลยนะ จะนั่งได้หรือว่าจะนอนได้ปรับเป็นเตียงได้แบบนี้อย่างดีเลยนะครับ ซื้อ 1 ได้ถึง 2 เป็นเก้าอี้หรือจะเป็นโซฟาก็ได้นะ เป็นเก้าอี้นั่ง หรือจะเป็นโซฟาได้แบบนี้นี่ครับ รับน้ำหนักนะได้เลยเป็น100โลนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะแตกจะหักง่าย วางกลางแจ้งก็ได้นะ ไม่ต้องกลัวขึ้นสนิม เพราะว่าวัสดุของเขาเป็นสแตนเลสดูโครงขาตรงนี้นะกำไม่มิดเลยใหญ่ขนาดไหนดูกันนะครับ แข็งแรงทนนะครับ นี่กางออกนะครับกางง่ายๆนะครับ เพียงแค่มือเดียวก็ได้ครับ เพียงแค่ดึงออกมาแบบนี้ดันออกมาแบบนี้เลย นี่เห็นไหมนี่ครับนอนเป็นเตียงเอาผ้ามาปูนอนได้เลยนะครับ เป็นเตียงได้สบายนะครับ แข็งแรงทนนะครับ น้ำหนัก 100 โลนะครับ ขึ้นไปนั่งขึ้นไปนอนได้แบบสบายสบายนอนแบบสบายโอ้โหจะกางแขนกางขาได้สบายหัวก็ไม่ชนนะครับ ขาก็ไม่ชนนะ นี่เลยนะครับ สะดวกจริงนะครับ จะนั่งจะนอนได้หมดนะครับ ตัวเดียวจบนะครับ ตัวเดียวจบเลยนะครับ แนะนำเลย วัสดุแข็งแรงทนไม่ต้องกลัวขึ้นสนิมนะครับ ไม่ต้องกลัวขึ้นสนิม นั่งได้หลายคนเลยดูดิหนึ่งคนสองสามนั่งสูงสุดอาจจะได้ถึง 4 คนเลยนะพิกัดนะ เดี๋ยวผมปักให้นะครับตะกร้าเหลืองหน้าคลิปนะครับกับก็โซฟานะครับโซนนี้เลยนะครับโซฟาปรับเอนนอนได้